ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิ์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษถึงการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปะเจ้าเขาดุกเทวดามทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพศียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบุญนักพจน์ฤาษีดาบทั้งหลายนะชาวบังบทชาวลับแดทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่าอสุรกายเหล่าสัมภเวสีทั้งหลายนะที่ ยังติดค้างอยู่ในพื้นที่ต,ต่างๆในทุกเพื่อนแควนดินแดนในทุกยุคสมัยที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็เรา,เาบรรพชนทั้งหลายนะบริวารที่พวงพันกันมาทั้งหมดท้งสิ้นของหมู่เราเราท่านทั้งหลายนะน้อมใจขอขอมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสลานังคัจฉามิธรรมังสลานังคัจฉามิสังฆังสลานังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลานังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสลานังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสลานังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสลานังคจชามิตัติยมปิธรรม,มังสลานังคจชามิตัติยมปิสังขังสลานังคจชามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีขออออนนบบ้มมมงค์หาารีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานททุกพรรระะองงค์เปป็นนธาข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนตรัยแด่คุณพระรัตนตรัยแด่พระสัจธรรมแด่พระสัจธรรมและการโปรดสัตว์และการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีตามองค์มหาบารมีหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายหหมู่่เลา เจ้้าาทังหลยขอประกาศสละประกาศถอนขขอออปปรระะะกกาาศศสลถนความหลงยึดติดความหลงยึดติดความหลงตั้งเอาความหลงตั้งเอาความหลงตอกย้ำวกวนความหลงตอกย้ำวกวนจมแช่นอนเนืองจมแช่นอนเนืองความห่วงห่วงความห่วงห่วงความลังเลความลังเลความยืดเยื้อความยืดเยื้อความโหยหาอะไรอาวรณ์ความโหยหาอะไรอาวรณ์ความตึงเครียดในจิตในใจ จิตที่ยังรอคอยความอิดออดอ้อยซ้อยการหมกมุ่นในความคุ้นเคยความเคยชินเดิมๆิมในทิฏฐิทัศนะในทิทัศนะในคติอคติในคตติในข้านิยมบุดมการทิฏฐิความเห็นความหมหมของผู้อื่นทั้งหลายของผู้อื่นทั้งหลายหรือในวิถีวิธีการ ในวิธีวิธีการในปณิธานทั้งหลายในปณิธานทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมขอประกาศสละประกาศถอนขอประกาศสละขอประกาศถอนความหลงยึดติดความหลงยึดติดในจริตจารีตในจริตจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีในตำแหน่งหน้าที่ในตำแหน่งหน้าที่ในความสำนึกในความสำนึกในจริตอนุสัยในจริตอนุสัยในโลกียวิสัยในโลกียวิสัยในโลกียสุขในโลก ความหมกมุ่นในความเป็นความอยู่ในผลประโยชน์ทั้งหลายในความสูญเสียทั้งหลายในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลายในธรรมอารมณ์ในอารมณ์ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง เมื่่อคิดปรุงงแตในเงื่อนไขของตนเองในเงื่อนไขของตนเองในความฝังจิตฝังใจในความฝังจิตฝังใจในปมด้อยปมเด่นในปมด้อยปมเด่นในทิฏฐิมานะในทิฏฐิมานะความมหังการในธรรมทั้งหลายความมหังการในธรรมทั้งหลายในสัญญาความจำความสัญญาความจำความเจ็บช้ำน้ำใจความเจ็บช้ำน้ำใจความรู้สึกผิดความรู้สึกผิดความสำนึกผิด ความสำนึกผิดหวังความน้อยอกน้อยใจความกน้อยใจความปวดร้าวในใจความ้วในใจความโศกเศร้าเสียใจความ้าเสียใจความติดข้องค้างคาใจทั้งหลายของค้างคาใจทั้งหลายขอประกาศสละประกาศถอนอประกาศสรกาศถอนอารมณ์ย้ำคิดย้ำทำารมการตอกย้ำในจิตในใจการอกในจิตในใจการเกิดจากการตั้งเอา การเกิดจากกาั้งเอาอย่างยิ่งยวดยิ่งยวดหรือการปฏิเสธปฏิฆะหรือการปฏิเสธปฏิะอย่างสุดตรงทั้งหลายอย่างสุรงทั้งหาจนก่อให้เกิดความซึมเศร้าจให้เกิดความเร้ามหวาดกลัวความหวาดกลัามหวาดระแวงระแการย้ำคิดย้ำทำาคทำวามยึดมั่นความยึดมั่นการหมกมุ่นในตัวมัรหมกมนในตัวงการปิดกันเองการปิดกั้นตนเองจากการเปิดใจ จากการเปิดใจต่อพระสัจต่จตรมหรือสิ่งดีงามทั้งหลาย,อาลายขอถอดถอนความเสียดายความหวงแหนคว,ความห่วงห่วงในนี่เวณนี่กรรมทั้งหลาย ในคำมั่นสัญญาคำมั่นสัญญาคตย์สาบานคำัต์สาบานคปฏิญาณตนคปฏิญาณตนความพยาบาทอาฆคาตอาฆาตความโกรธแค้นความผูกใจเจ็บการจองเวรจองกรรมการพร่ำบ่นกลดาบ่นกดาคำสาปัายคำสาบแช่งทั้งหลายขอถอดถอน ความห,ห,า Paste, าห่วงหวงปรารถนาดีความจงเกลียวามจงชังความคาดหวังตั้งเอาความคาดหวังตั้งเอาความภา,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 าคภูมิใจหรือความผิดหวังเสียใจวความเท้อแท้สิ้นหวังที่มีต่อครอบครัววงมีตระกูลต่อตอนเองต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ความยึดติดในธรรมทั้งหลายความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าทั้งหลายตัณหาความพึงใจความห่วงห่วงความหลงยึดติดในความคาดหวังในตนเองในคุณลักษณะหรือรูปลักษณ์แห่งตนทั้งหลายตัณหาความอยากดีทั้งทางโลกและทางธรรม ความหลงศรัทธาหลงงมงายในความยึดติดต่อองค์มหาบารมีต่อพระสัจธรรมหรือขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ตามที่ได้เคยคิดพูดทำในการกีดการขัดขวางปิดกั้นปิดบังขัดขวางผู้อื่นจากการให้การสละ การสร้างบุญบารมีการบวชการบรรพชาจากความขี้คลายสว่างสวัยในพระจธรรมหรือกีดกันให้ไกลห่างจากการโปรดสัตว์หรือการขัดขวางกีดกันโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีเองก็ตามขอถอดถอนขอถอดถอนทุกๆขนาดจิต ที่จ้องแสวงหาวิถีวิธีการแสวงหาความหลุดพ้นความพ้นทุกความสุขความสงบความปลอดโปร่งโล่งใจทั้งหลายหรือความหลงเข้าใจผิดต่อธรรมทั้งหลายที่คิดว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพานหรือทางหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิ้น ขอถอดถอนทุกๆสัญญาความจำที่เคยมีเกี่ยวกับการศึกษาการเล่าเรียนความเข้าใจผิดในการปฏิบัติเอาทำเอาในความหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิ้นขอถอดถอนความมหังการ ความหลงลำพองความมั่นอกมั่นใจความยึดมั่นในตนทั้งหลายหนึ่งสิ่งภาคภูมิใจในตนเองทั้งหลายการตอกย้ำทั้งหลายขอถอดถอนความยึดมั่นในทิฏฐิทัศนะทั้งของตนเองและผู้อื่นความยึดมั่นในศาสตร์ ในวิชาต่างๆในแนวทางทั้งหลายอันไม่ตรงต่อพระสษจธรรมขอถอดถอนความหลงยึดติดความหวงแหนในฐานะในสถานะในบทบาทในตำแหน่งหน้าที่ในลาบยศสรรเสริญในชื่อเสียงเกียรติยศอันเป็นสิ่งสมมุติทั้งหลาย ความมีความเป็นความเห็นความหมายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งทางโลกและทางธรรมขอถอดถอนทุกทุกขนาดจิตที่มุ่งสนองตนเองและผู้อื่นจนก่อให้เกิดความหลงวกวนหลงสารวนความหลงจม การดำหลิงในมายาทั้งหลายขอถอดถอนทุกทุกขนาดจิตที่ยังแสวงหายังคงหลงตอกย้ำความมั่นอ,อกมั่นใจสิ่งรับรองรับประกันต่อโมหะตัณหาอุปาทานแห่งตนทั้งหลายเพื่อการดำเนินไปในความคิดความเชื่อ ความเห็นความหมายที aries, all right. all ่ตนยึดติดทั้งหลายขอถอดถอนทุกๆขนาดจิตที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ต่อองค์มหาบารมีทุกๆพระองค์ต่อผู้โปรดสัตองค์ครุมหาครูทั้งหลายองค์บรมครูทั้งหลายด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ ด้วยอารมณ์ความรู้สึกอันไม่เหมาะไม่ควรด้วยทิฏฐิทัศนะความเห็นความหมายการประมาทปาม마ศลบหลู่ดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามความดื้อรั้นดื้อดึงความน้อยอกน้อยใจ้ดยทิฏฐิมานะด้วยความหยาบคายหยาบกระด้าง การล่วงเกินล่วงละเ, Stand เมิดการตีตนเสมอทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายาที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อ,ย,อยังคงค้าง,างคงา,งาทำให้ไข้เข้ลังเลอ,อิดออดอ้อยซ้อยทำให้ไม่หมดใจ,ใดใจกับพระสัตธรรมและการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีท้าพระเจ้าทั้งหลายขอถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้นขอส่งคืนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สูญยตาเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไปท้าพเจ้าทั้งหลายขอโอโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลายด้วยกายวาจาใจทั้งหมดทั้งสิน้นในการตอบยำ้ยำ,ยด,ยำดูถูกเหย,ยียดหยามเหยียบย่ำซ้ำเติมทำร้ายทำลายจนเป็นเหตุแห่งความมืดมนในจิตในใจของผู้อื่นทั้งหลายขอโอโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหลาย ั่นเกิดจากความลังเลการเพิกเฉยเมินเฉยความเกียดคร้านความดื้อรั้นดื้อดึงทิฏฐิมานะทั้งหลายการไม่นำพาต่อพระสัจธรรมต่อการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีตลอดจนถึงกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดี ในความคีคลา่ค้คลายสว่างสวยและการโปรดสัตว์รอย่างกว้างขวางไรขอบเขตอ่างกว้ขอบเขตขอทรงได้โปรดยกโทษขอโยกโทษอโหสิกรรมอโหสิกรรมให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายเขจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายขกรรมทั้งหลายึงเป็นอโหสิกรรมเนอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปน่ารนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าทั้งหลายขเจ้าทั้งหลายขอจดเชยจดใช้ ในนี่เวนี่กรรมทั้งหลายในนี่เวนีกรรมทั้งหลายที่ยังคงติดค้างที่ยังคงติดค้างต,ต่อเจ้ากรรมนายเวนต่อเวนต่อคู่กรณีกรรมทั้งหลายต่อทุกๆภาคส่วนกส่วน <neighborhood> ต่อสรรพส,ส,ส,สัตว์ตสสตทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเ,เจ้ากรรมนายเวนเวนของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณอุกดาันเป็นเหตุอันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลายต้องจมจ้าท ดำดิ่งสู่ความมืดมนในจิตในใจแห่งตนทั้งหลายไล้กำลังในการสว่างสว,ยสวัสวยตามเนื้อหาพระสัจธรรมทั้งหลาย,าลายขัดขวางไม่ให้โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีขอชดเชยชดใช้ได้ความคี่คลายสว่างสวัยในพระสัจธรรม โดยอธิวาสนาบารมีในทุกทุกทัศในกด้วยการบวชการสละการเกื้อกูลต่อพระศาสนาและด้วยการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีที่เคยมีมาแล้วนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงที่จะมีต่อไปในอนาคตการ มันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอันไม่มีที่สุดมันไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในทั่วกันขอให้มีส่วนโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเถอะตลอดกาลนานเติญโอ้โหสี่โอ้โหสีโอ้โหสีโอ้โหสี่โซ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 ่